ก็อนุโมทนาสาธุกับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับที่ได้ร่วมกันประพฤติ ได้ร่วมกันปฏิบัติพร้อมกับญาติธรรมญาติโยมพี่น้อง ลูกหลานชาวบ้านนะครับ ที่เราได้เดินจงกรม ในการประพฤติในการปฏิบัติ ในช่วงเวลาที่เราได้เข้าพรรษานะครับ หรือว่าเข้าพรรษา ใฝ่หาธรรมนะครับ ก่อนที่เราจะร่วมกัน ทำวัดสวดมนต์นะครับก็จะมีการ ปฏิบัติธรรมเดินจงกรมในทุกๆวันของวันพระนะครับก็มีญาติโยมลูกหลาน ออกมาร่วมทำวัดสวดมนต์เดินจงกรม ภาวนาจำศีลอยู่ที่ วัดนะครับที่พักสงฆ์ วัดป่าคำตากล้าตำบลโพอำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษอนุโมทนาสาธุร่วมกันเด้อ